สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่เคารพค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ สำหรับในวันนี้พลตรีนเรศ ฐากูลโกรา และดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ เราทั้งสองคนขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะดิฉันอยากที่จะพูดคุยให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังนะคะว่าเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีโอกาสที่ไปร่วมพิธีอันเป็นมงคลพิธีหนึ่งที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศซึ่งทางสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะคะได้จัดพิธีประดิษฐานท่านท้าวยะสังกะอสูรแล้วก็ต่อด้วยพิธีประดิษฐานพระพุทธมหาจักรพรรดิอมรรัตนนาคาธิบดีค่ะ
พูดถึงท่านท้าวยะสังกะอสูร
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ฟังก็อาจจะสงสัยว่าท่านเป็นใครแล้วก็มีความสำคัญกับสถาบันการศึกษาหรือว่าหน่วยงานของกรมบัญชาการของไทยยังไงเดี๋ยวให้
ค่ะ
น้องท่านได้ขยายความนิดนึงว่าท้าวยะสังกะอสูรท่านคือใคร
ค่ะ
ดีไหมครับ
ใช่ค่ะท่านท้าวยะสังกะอสูรนะคะก็จะเป็นที่รู้จักในหมู่ของทหารนะคะที่ได้ไปศึกษาเล่าเรียนณสถาบันวิชาการป้องกันประเทศตามหลักสูตรต่างๆเช่นหลักสูตรเสนาธิการหลักสูตรเสนาธิการร่วมนะคะนายทหารอาวุโสแล้วก็หลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแล้วก็หลักสูตรอื่นๆอีกมากมายนะคะซึ่งการที่เข้าไปเรียนที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศแล้วนะคะ ก็จะรู้จักกับท้าวยะสักกะอสูรซึ่งจะไปสักการะท่านก่อนที่จะเข้ารับการศึกษา
อ่า เรียกว่านักศึกษาทุกหลักสูตรของสถาบันวิชาการป้องกันประเทศจะต้องได้ไปสักการะท่านโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ก่อนเดินทาง
ค่ะ
ที่จะไปดูงานสถานที่ต่างๆเพื่อให้การเดินทางนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่น
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็มาฟังว่าเอ๊ะ ที่มาที่ไปประวัติของท่านเป็นยังไง
ใช่ และทำไมทุกคนถึงได้เคารพท่านขนาดนี้
อ่าครับ
นะคะประวัติของท่านท้าวยะสังกะอสูรนะคะที่ประดิษฐานอยู่ที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศมีดังนี้ค่ะ เมื่อครั้งที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะคะย้ายจากด้านหลังของกระทรวงกลาโหมนะคะมาณอาคารใหม่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย ค่ะยังไม่มีการจัดตั้งศาลพระภูมินะคะได้มีการนำปืนใหญ่สมัยโบราณมาตั้งไว้บริเวณประตูช่องทางเข้าออกแห่งละกระบอกนะคะซึ่งปืนดังกล่าวเนี่ยมีการลงเลขยันต์กำกับอยู่ซึ่งชาววปอสปทนะคะถือเป็นของขลังอย่างหนึ่ง
ครับ
และต่อมาอีกสามปีค่ะจึงได้มีการตั้งศาลพระภูมิขึ้นระหว่างพิธีตั้งศาลค่ะเกิดปรากฏการณ์มีเสมือนพายุหมุนทำให้เกิดความเยือกเย็นขึ้นมาค่ะพร้อมกับมีหมอกควันปกคลุมไปทั่วบริเวณจากนั้นพราหมณ์ผู้กระทำพิธีก็เกิดอาการเปลี่ยนไปนะคะเกิดอาการพูดจาเสียงดังพร้อมทั้งมีอารมณ์เกรี้ยวกราดขึ้นมาแล้วก็ประกาศก้องว่า กูอยู่มาตั้งนานทำไมไม่สร้างบ้านให้กูอยู่หยามใจกูนัก สร้างให้ทั้งทีก็คับแคบเพราะว่ากูเป็นยักษ์ อันนี้ก็เป็นความเชื่อเป็นเรื่องเล่าของของคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะนะคะ
ครับ
ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ มันก็เป็นประวัติที่เขาเล่าต่อมา
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ในช่วง สิบ ปีหลังจากนั้นนะคะ ก็มีปรากฏการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นหลายๆเหตุการณ์นะคะ เช่น การทะเลาะเบาะแว้งของเจ้าหน้าที่ จนถึงฆ่ากันตาย อุบัติเหตุร้ายแรงและไม่ร้ายแรงนะคะ อัคคีภัย การเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่และนักศึกษา โดยไม่ถึงเวลาอันควรเป็นต้นค่ะ ทั้งๆที่ในช่วงเวลานั้นการเซ่นไหว้บูชา และการตั้งเครื่องสังเวยก็กระทำอยู่ไม่ได้ขาด ของที่นำมาถวายส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นสุรายาดอง และอาหารที่ปรุงจากเนื้อสัตว์ ประเภท หัวหมู เป็ด ไก่ ไข่ต้ม แล้วก็อื่นๆ และต่อมาเมื่อศาลพระภูมิเริ่มปรากฏความชำรุดทรุดโทรมค่ะพลโทอาจชาตินักรบนะคะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในสมัยนั้นนะคะ ได้ดำริให้เปลี่ยนศาลใหม่ให้ใหญ่โตโอโถงขึ้นนะคะ ในการนี้ได้นิมนต์พระครูบาธรรมชัย เจ้าอาวาสวัดทุ่งหลวง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ มากระทำพิธีตั้งศาลใหม่แทนศาลเดิมค่ะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ พระครูได้แจ้งให้ทราบว่าท้าวยะสังกะอสูร ซึ่งเป็นพระภูมิเจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่ณศาลแห่งนี้ เป็นยักษ์ ชั้นเทพ ไม่โปรดเครื่องสังเวยประเภทเครื่องดองของเมา ตลอดจนอาหารที่ปรุงจากเนื้อสัตว์ทั้งหลาย หลังจากนั้นการบูชาจึงได้กระทำอย่างถูกต้องตลอดมา เหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆก็ไม่ปรากฏขึ้นอีกค่ะ
สรุปท่านท้าวยะสังกะอสูรก็คือพระพระภูมิเจ้าที่
ค่ะ
ที่เป็นในลักษณะเป็นเป็นยักษ์แล้วก็เป็นยักษ์ชั้นเทพ
เป็นยักษ์เป็นเทพด้วย
ที่ก็ท่านก็ไม่โปรด
ไม่โปรดเนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์แล้วก็ของ
ของคาวยาดอง
ของสุรายาดอง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านก็เป็นที่ศรัทธา
ศรัทธา
แล้วก็เป็นที่เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจความเชื่อของชาวสถาบันวิชาการป้องกันประเทศเพราะฉะนั้นทุกหลักสูตรก่อนที่จะไปศึกษาดูงานก็จะไปนำนักศึกษาไปสักการะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้การดูงานการเดินทางทุกครั้งปลอดภัยซึ่งผมก็เข้าไปเรียนหลายๆหลักสูตรที่นั่นก็มีพิธีนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็การเดินทางการศึกษาดูงานของเราก็เป็นไปด้วยความราบรื่นปลอดภัยทุกครั้ง
จริงค่ะ ขนาด ขนาดหนูไปเรียนหลักสูตรหนึ่งนะคะ ก็ ก็เดินทางปลอดภัย พี่ไปเรียนตั้งหลายหลักสูตรก็ยังปลอดภัยอยู่
ปลอดภัย
ตามสถิติแล้วก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่ปลอดภัย แล้วก็อย่างวันนี้ที่ไปเครื่องที่บูชาเนี่ยก็จะมีเฉพาะของหวานกับผลไม้ทั้งนั้นเลย ซึ่งท่านก็คงจะชอบแหละ ช่วงแรกๆที่ท่านเกรี้ยวกราดก็คงจะแบบว่าไม่ชอบเนื้อสัตว์ หัวหมูเป็ดไก่อะไรเนี่ยรับไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นความเชื่อ
อ่า ถ้าทางความเชื่อก็คือเราบูชาด้วยเครื่องเซ่นสังเวยที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมกับกับชั้นของท่านที่เป็นชั้นเทพนะครับ
ใช่ ชั้นเทพของท่าน ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นความเชื่อนะครับ
เป็นตำนานประวัติ
แต่ว่าบางบางบางเรื่องที่เป็นความเชื่อ บางสิ่งที่เป็นเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราก็ไม่บังคับใครแต่ว่าบางสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ ก็อย่าลบหลู่
มันไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นไม่มี
อืม ไม่มี ใช่ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างที่ที่เรามองไม่เห็นแต่สิ่งนั้นก็มีอยู่
ใช่
นะครับ
ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าในในในลักษณะคนไทยทั่วไปหรือคนที่นับถือไม่ว่าจะเป็นพุทธเป็นพราหมณ์เป็นศาสนาหลายๆศาสนาก็จะมีความเชื่อเรื่องเรื่องแบบนี้
ค่ะ
กันแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ และนอกจากที่จะมีพิธีประดิษฐานท่านท้าวยะสังกะอสูรแล้วนะคะ ยังต่อด้วยพิธีประดิษฐานพระพุทธมหาจักรพรรดิอมรรัตนนาคาธิบดีด้วยค่ะ ซึ่งพระพุทธรูปพระองค์นี้นะคะ ก็ดิฉันก็จะขอเล่าให้ฟังถึงความสำคัญ
ครับ
ซึ่งพระพุทธมหาจักรพรรดิอมรรัตนนาคาธิบดีนี้นะคะ เกิดขึ้นจากการที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ ได้กรุณาให้จัดพิธีสมโภช แล้วก็มอบพระพุทธมหาจักรพรรดิอมรรัตนนาคาธิบดีขึ้น ให้กับหน่วยต่างๆของกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ โดยท่านได้กล่าวต่อผู้บังคับบัญชาระดับสูงและกำลังพลผู้ที่ร่วมในพิธีมอบพระพุทธมหาจักรพรรดิอมรรัตนนาคาธิบดี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความดังนี้ค่ะ การจัดสร้างพระพุทธมหาจักรพรรดิอมรรัตนนาคาธิบดีนี้ เป็นศูนย์รวมจิตใจของกำลังพลและครอบครัวในการที่จะได้แสดงออกถึงความรัก ความสามัคคี และความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นทุกกิจกรรมเนี่ย จากการจัดสร้างพระพุทธรูปในครั้งนี้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคน และถือเป็นการสั่งสมบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน อันจะนำเราสู่ความสุข ความเจริญในทุกๆด้าน บัดนี้การจัดสร้างพระพุทธมหาจักรพรรดิได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้หน่วยได้อัญเชิญไปประดิษฐานเป็นที่สักการะบูชา ให้เกิดสัพพสิริมงคล แก่กำลังพลและครอบครัว ตลอดถึงพุทธศาสนิกชนทั้งหลายอีกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นที่มานะคะของในวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาที่ดิฉันได้ไปร่วมนะคะ พิธีสองพิธีนี้ที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะ
อันนี้ในในบทบาทของเราที่เป็นชาวพุทธ ก็จะมีศูนย์รวมจิตใจ โดยเฉพาะการการสร้างพระพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือจุดหมายปลายทางในในในการทำสิ่งนี้ก็เพื่อให้กำลังพลได้ได้มีจุดยึดเหนี่ยว แล้วก็เหมือนเป็นศูนย์รวมจิตใจ ว่าเรามีตัวแทนพระพุทธพระพุทธเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองเรา อย่างน้อยทุกครั้งที่เคารพกราบไหว้ ทุกครั้งที่เราทำกายวาจาใจให้ให้อยู่ในศีลในธรรม หรืออยู่ในหลักธรรมคำสอน เพราะว่าทันทีที่เราเห็นสิ่งสิ่งที่เหมือนเป็นเป็นเป็นองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยสิ่งที่เราจะน้อมนำถัดไปก็คือการที่เราได้รำลึกถึงพระองค์ และก็น้อมนำหลักธรรมคำสอนมาประพฤติปฏิบัติ สิ่งนั้นก็จะเป็นมงคลกับชีวิตของเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้เรา เรามา
พูดถึงเรื่อง
พูดถึงประวัติ
ค่ะ เราพูดถึงเรื่องทางธรรมไปแล้วอ่า
สอง อ่า
วันนี้เราก็จะพูดถึงประวัติของบุคคลทางโลก
ทางโลกดูบ้างโดยโดยเฉพาะ
ให้ฟังค่ะที่มีชื่อเสียงในช่วงนี้ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนก็ใจจดจ่ออยู่กับการแข่งขันกีฬาที่ กีฬาที่เรียกว่า
กีฬาระดับโลกเลย
ระดับโลกเป็นมหกรรมกีฬาที่สำคัญที่สุดของมวลมนุษย์ในในโลกยุคปัจจุบันนี้ก็คือกีฬาโอลิมปิก
ใช่ค่ะ
ปีนี้ที่จัดที่กรุงปารีสแล้วครับแล้วก็นักกีฬาที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ย
ค่ะ
ติดตามให้กำลังใจกันอยู่มาโดยตลอดเพราะว่าเป็นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ ประเทศไทยด้วยที่กีฬาประเภทนี้ เราได้เหรียญรางวัล
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ เราไม่เคยได้เหรียญรางวัลมาก่อนถ้าถ้าพูดถึงนักกีฬาไทยนี่ผมก็เชื่อว่าผู้ฟังจะร้องอ๋อทันที นั่นก็คือของน้องวิวกุลวุฒิสิ่งที่จะมาเล่าวันนี้ก็เพื่อจะบอกว่าบางครั้ง ข้อจำกัดทางร่างร่างกายเราเรานะบางช่วงเวลาเช่นอาการเจ็บป่วยบางอย่างมันไม่ได้เป็นข้อจำกัดเสมอไปถ้าเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่พอ
ค่ะ
เรามาฟังประวัติของน้องวิวกุลวุฒิกันครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาก็ได้จั่วหัวไว้นะคะว่า น้องวิวกุลวุฒิวิทิตสารนะคะ จากภูมิแพ้สู่เหรียญประวัติศาสตร์ ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
คนที่เคยเป็นภูมิแพ้แต่มาเป็นนักกีฬาเหรียญรางวัลระดับโลกได้ยังไงน่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ก็เกิดจากความวิริยะอุตสาหะนะคะ เรามาลองฟังประวัติของน้องนะคะ ย้อนหลังไปในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วิวกุลวุฒิวิทิตสารนะคะ กลายเป็นนักแบดมินตันชาวไทยคนที่สาม ที่คว้าแชมป์โลกได้ ต่อจากเมรัชนกอินทนนท์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในประเภทหญิงเดี่ยว และบาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ ปอป้อ ทรัพย์สิริ แต้รัตนชัย แชมป์โลกคู่ผสมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมายสำคัญต่อไปจึงหนีไม่พ้นโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งก็สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักตบขนไก่ไทยคนแรกที่ผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศโอลิมปิกเกมได้แล้วนะคะ และเป็นนักแบดไทยคนแรกที่ได้เหรียญในโอลิมปิกด้วยค่ะ โดยกุลวุฒิวิทิตสารนะคะ ชื่อเล่นว่าวิว เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ เป็นบุตรของณัฐวัชระและณัฐกนกวิทิตสารนะคะ มีน้องสาวหนึ่งคนคือส้มสรัญลักษณ์วิทิตสาร ซึ่งเป็นนักกีฬาแบดมินตันเช่นกันค่ะ และเพิ่งจะคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวในรุ่น สิบเก้า ปี ในการแข่งขันแบดมินตันโตโยต้าชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้สรัญลักษณ์นะคะ คว้าสิทธิ์เป็นตัวแทนนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทย ไปแข่งขันแบดมินตันเวิลด์จูเนียร์แชมเปี้ยนชิพหรือศึกเยาวชนชิงแชมป์โลก สองพั พันยี่สิบสี่ ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง สิบสาม ตุลาคม ที่เมืองหนางชางประเทศจีน โดยอัตโนมัติด้วยค่ะ เก่งทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนน้องวิวกุลวุฒินะคะ เริ่มเล่นแบดมินตันเมื่อตอนที่อายุได้เจ็ดขวบ เนื่องจากต้องตามคุณพ่อซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนแบดมินตันไปที่สนามในระยะแรกนะคะ กุลวุฒิจึงได้เล่นแบดมินตันเพื่อความสนุกสนานค่ะ และด้วยความที่เป็นโรคภูมิแพ้อากาศจึงเล่นกีฬาเพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรง นะคะ ต่อมาค่ะกุลวุฒิเริ่มฝึกซ้อมแบดมินตันอย่างจริงจังเพื่อลงแข่งขันระดับยุวชนแล้วก็เยาวชนภายในประเทศ ในสังกัดชมรมแบดมินตันเสนานิคม ภายใต้การดูแลของไตรรงค์ ลิ่มสกุล แล้วก็เมตไตรอมตยกุลค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ กุลวุฒิได้เข้าร่วมการแข่งขันแบดมินตันรุ่นอายุต่ำกว่า เก้า ปี และเริ่มประสบความสำเร็จได้รับรางวัลชนะเลิศอย่างสม่ำเสมอตลอดช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะนั้นกุลวุฒิอายุ สิบสาม ปีค่ะ ก็ได้ย้ายไปอยู่สังกัดโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด ด้วยแรงบันดาลใจที่เห็นเมรัชนกอินทนนท์นะคะ คว้าตำแหน่งแชมป์โลกในประเภทหญิงเดี่ยว ซึ่งก่อนหน้านั้นค่ะ ทางโรงเรียนสอนแบดมินตันบ้านทองหยอดได้ติดตามแล้วก็ประทับใจ ฟอร์มการเล่นของเด็กชายกุลวุฒิมาก่อนแล้วค่ะ เมื่อตัดสินใจย้ายสังกัดค่ะ เขาจึงได้รับโอกาสแข่งขันในระดับชาติและระดับนานาชาติ โดยในระดับชาตินั้นกุลวุฒิได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการแบดมินตันเยาวชน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยเป็นครั้งแรกในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปี แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ หลังจากนั้นก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในรายการเดียวกันทุกปีที่แข่งขันคือรุ่น สิบสี่ ปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงรุ่น สิบหก ปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และรุ่นใหญ่ที่สุดอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สำหรับระดับนานาชาตินะคะ กุลวุฒิเข้าร่วมการแข่งขันรายการแบดมินตันเยาวชน ชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี เป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้รับรางวัลชนะเลิศ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี ในรายการนี้เช่นกันค่ะ และต่อมาครึ่งปีหลังของปีกุลวุฒิสามารถทำผลงานในระดับเยาวชนนานาชาติ อายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ได้เป็นอย่างดี ได้รางวัลชนะเลิศในหลายรายการสำคัญ กระทั่งในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันแบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์โลกประเภทชายเดี่ยวที่ประเทศอินโดนีเซีย ด้วยวัยเพียง สิบหก ปี ห้า เดือนค่ะ นับเป็นแชมป์เยาวชนโลกประเภทชายเดี่ยวคนแรกของประเทศไทยอีกด้วย ชัยชนะในวันนั้นยังเป็นที่จดจำนะคะ เป็นพิเศษของโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด เพราะว่าในวันเดียวกัน รัชนกอินทนนท์ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยว แบดมินตันซุปเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์โยเน็กซ์ เดนิซ่าเดนมาร์กโอเพ่นที่เมืองโอเดนเซนประเทศเดนมาร์ก ซึ่งนับเป็นการคว้าแชมป์แรกของปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบ ของน้องเมย์ค่ะ ชัยชนะครั้งนั้นค่ะยังทำให้กุลวุฒิถูกจับตามองว่าจะเป็นนักแบดมินตันที่ประสบความสำเร็จตามรอยรัชนก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กุลวุฒิสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศในรายการแข่งแบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์โลกประเภทชายเดี่ยวติดต่อกันเป็นสมัยที่สอง หลังจากชัยชนะในครั้งนี้กุลวุฒิในวัย สิบเจ็ด ปีก็ขยับไปแข่งในรุ่นทั่วไปเพื่อสะสมคะแนนอันดับโลกรุ่นทั่วไปโดยจะไปแข่งขันรายการ International Challenge หรือ World Tour Super ซึ่งประเดิมชนะเลิศถึง ห้า รายการในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้แก่ Yonex Sunlight Nepal International Series อิหร่าน Fajr International Challenge Yonex Polish Open Finnish Open Spanish International ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กุลวุฒิสามารถเอาชนะก๊อกจิงฮอง คว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยในกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเวียดนามค่ะ นอกจากนี้วินกุลวุฒิยังผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับวิกเตอร์ อักเซนเซน มืออันดับหนึ่งของโลกจากเดนมาร์กในตอนนั้นในรายการแบดมินตันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และได้รองแชมป์มาครอง ซึ่งตอนนั้นก็กลายเป็นนักแบดมินตันไทยคนแรกที่ได้ตำแหน่งรองแชมป์ในรายการนี้ค่ะ ก่อนจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลกชายเดี่ยวในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้สำเร็จ ผลงานยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ในงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่น เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จัดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กุลวุฒิได้รับรางวัลนักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นเป็นสมัยที่สอง จากผลการโชว์ฟอร์มกระหึ่มโลกนั้นค่ะ และล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กุลวุฒินักแบดมินตันชายเดี่ยวของประเทศไทย และมืออันดับ แปด ของโลก ได้เข้าร่วมแข่งแบดโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นโอลิมปิกเกมครั้งแรกนะคะ ด้วยวัย ยี่สิบสาม ปี และเข้ารอบตัดเชือกกีฬาโอลิมปิกเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี นับจากแมน บุญศักดิ์พลสนะ เคยทำได้ในโอลิมปิกเกม สองพันสี่ และจบลงในอันดับที่ สี่ ค่ะ และน้องวิวก็ได้แข่งขันนะคะ ผ่านในแต่ละรอบจนกระทั่งไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะคะ ในวันที่ ห้า สิงหาคมค่ะ ได้เข้าไปชิงกับแชมป์เก่าวิกเตอร์ อักเซนเซน นักแบดมินตันมืออันดับสองของโลกคนปัจจุบัน
อันนี้ก็คือประวัติ
โดยสังเขป
โดยสังเขปของน้องวิวกุลวุฒิซึ่งสร้างประวัติศาสตร์ให้กับเมืองไทยแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่ทำได้ดีที่สุดก็คือ
บุญศักดิ์
บุญศักดิ์พลชนะ
พลชนะค่ะ
บุญศักดิ์พลชนะเข้าไปถึงรอบสี่คนก็คือรอบรองชนะเลิศแล้วก็จบที่อันดับที่สี่
อันดับที่สี่
ไม่ได้เหรียญรางวัล
ใช่ค่ะ
แต่น้องวิวกุลวุฒิเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วก็ถึงจะแพ้ไปก็ได้เหรียญรางวัลเป็นเหรียญเงิน
ใช่ค่ะ เหรียญเงิน
เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของวงการแบดมินตันของทีมชาติไทยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่สำคัญคือถ้าเราไล่เรียงให้เห็นว่าก่อนที่วิวจะมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาถึงตรงนี้ได้เนี่ยจากเด็กที่เป็นภูมิแพ้แต่มุ่งมั่นมีวินัย แล้วก็อดทนฝึกซ้อม ทำซ้ำๆสม่ำเสมอจน อาการภูมิแพ้ก็หายไป ที่สำคัญคือร่างกายแข็งแรงมาก แล้วก็ยังเป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆที่สโมสรแบดมินตันบ้านทองหยอดด้วย
ค่ะ
ก็เชื่อว่าหลังจากนี้สิ่งที่น้องวิวพูดไว้ตอนที่เราอ่านในสื่อก็คือ ภูมิใจแล้วก็
ค่ะ
อยากจะได้เหรียญรางวัล ชนะเลิศเหรียญทอง
ค่ะ
ในอีกสี่ปีข้างหน้า
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าเออถ้าเขาได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแรงแบบนี้สม่ำเสมอเนี่ยเขาจะพัฒนาตัวเองไปได้อีก
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นวิธีคิดเป็นมุมมองที่ดีมากๆเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้พวกเรา
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องวิวที่สร้างสิ่งดีให้กับประเทศไทยของเราครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขออวยพรให้น้องวิวประสบความสำเร็จในอีกสี่ปีถัดไปค่ะ
ก็จะเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็จะนำความสุ่ขมาให้ประชาชนคนไทยของเราร่วมกันครับ
ใช ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวก็ได้หมดลงแล้วนะคะ พลตรีนเรศ ฐากูลโกรา และดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ เราทั้งสองคนขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ